เมื่อได้ยินเรื่องเสือสมิงขึ้นมาทีไรเป็นต้องรู้ว่าสถานที่แห่งนั้นต้องมีกลิ่นไอของความตายคละคลุ้งอยู่ทั่วไปในผืนป่าบอกถึงภัยอันตรายในพื้นที่แห่งนั้นดังผืนป่านรกที่ชาวบ้านเรียกขานกันภายหลังจากที่มีเสือฆ่าคนตายและลากไปกินถึง10 ศพทิ้งความโศกเศร้าเสียใจจากการสูญเสียให้ไว้กับชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านแห่งนั้น แม้ชาวบ้านและพรานหลายคนในหมู่บ้านจะร่วมมือกันออกตามล่ามันอย่างไม่ลดละแต่นั่นก็ไม่เป็นผลอะไรโดยว่าไอ้ลายพาดกรตัวนี้นั้นมันดูเฉลียวฉลาดมากกว่าเสือป่าทั่วๆไปเหมือนว่ามันจะรู้ความเคลื่อนไหวของพรานและคนในหมู่บ้านเป็นอย่างดี เมื่อมีการตามล่าเลยไม่สามารถที่จะหาตัวมันพบ แต่หากว่ามีใครพลาดท่าหรือหลงเข้าไปในป่าเพียงคนเดียวนั่นเป็นต้องกลายเป็นเหยื่อให้กับมันทันทีชาวบ้านจึงต้องเพิ่มความระมัดระวังตัวกันมากขึ้นเมื่อเข้าไปในผืนป่าต้องมีความจำเป็นจริงๆและห้ามเข้าป่าไปเพียงคนเดียวอย่างเด็ดขาดแต่แม้จะรู้ว่ามีอันตรายแฝงอยู่ในผืนป่าก็ยังมีพรานบางคนที่ไม่กลัวอันตรายแม้จะรู้ว่านั่นมันคือเสือหนึ่งในนั้นก็คือพรานสุขซึ่งเป็นพรานวัยกลางคนรวมอยู่ด้วยซึ่งแต่ไหนแต่ไรแกก็ไม่เคยสุงสิงกับชาวบ้านหรือว่าพรานคนอื่นๆอยู่แล้วตามนิสัยที่ชอบความสันโดษจึงใช้ชีวิตอยู่แค่เพียงลำพังคนเดียวไม่มีลูกมีเมียเรือนชานที่อยู่อาศัยของพรานสุขแกก็อยู่ริมชายป่าท้ายสุดของหมู่บ้านเวลาจะเข้าออกป่าทุกครั้งก็ไม่มีใครรู้ใครเห็นความเป็นไปของชีวิตของแกอยู่แล้วหรือแทบจะพากันลืมไปเลยว่ายังมีแกอาศัยอยู่ในหมู่บ้านอีกคนแม้ว่าพรานสุขแกจะชอบชีวิตสันโดษไม่สุงสิงกับใครแต่แกก็ไม่เคยสร้างปัญหาความเดือดร้อนให้กับใครทั้งสิ้นสมัยนั้นชาวบ้านประทังชีวิตกันด้วยการหาขุดหัวเผือกหัวมันและล่าเนื้อสัตว์ป่ามากินเป็นอาหาร ยังไม่มีการเพาะปลูกเหมือนสังคมปัจจุบันชาวบ้านในหมู่บ้านก็เลยไม่ค่อยได้ออกไปติดต่อสังคมกับผู้คนภายนอกยิ่งตัวของพรานสุขด้วยแล้วตั้งแต่เกิดมาแกไม่เคยออกจากหมู่บ้านไปไหนไกลๆเลยนอกจากผืนป่าที่คลุกคลีมาตั้งแต่เกิดจนเป็นพรานและอาศัยทำมาหากินอยู่ในผืนป่าเลี้ยงชีวิตมาจนบัดนี้ เรื่องเสือ10 ศพแกก็ได้รู้ได้ยินมาจากชาวบ้านบ้างเรื่องความลึกลับในผืนป่าพรานทุกคนต้องได้รับการสืบทอดได้ยินได้ฟังมาจากพรานรุ่นเก่าๆไม่มากก็น้อยโดยเฉพาะกับเรื่องของสัตว์ร้ายอย่างเสือหากว่ามันได้ลิ้มรสเนื้อหนังของคนเข้าไปแล้วจะทำให้มันติดใจในรสชาติของเนื้อหนังมนุษย์ยิ่งไปกว่านั้นมันอาจจะกลายไปเป็นเสือสมิงได้อีกด้วยซึ่งพรานรุ่นเก่าๆที่ยังมีชีวิตอยู่ในหมู่บ้านบางคนก็เคยพบเจอกับเสือสมิงมาบ้างแล้วสมัยที่เป็นพรานจึงไม่แปลกที่ความเชื่อเหล่านี้ได้สืบทอดต่อๆกันมายิ่งไอ้ลายพาดกรที่มันฆ่าคนและกินเข้าไปแล้วถึง10 ศพนั่นยิ่งอาจเป็นไปได้มากว่ามันคงกลายเป็นเสือสมิงไปแล้วแต่พรานทุกคนก็ยังเข้าไปหากินอยู่ในผืนป่า ต่างก็เป็นพรานที่มีวิชาอาคมและฝีมือติดตัวกันทุกคนหากว่าเจอกันจะๆก็คงไม่พลาดท่าเสียทีให้กับมันได้ง่ายๆส่วนพรานคนอื่นๆหรือชาวบ้านที่ตกเป็นเหยื่อให้กับมันนั้นบางคนก็เป็นชาวบ้านธรรมดาที่เข้าไปหาขุดเผือกขุดมันไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้หรือไม่ก็มีพรานบางคนที่ไม่ได้มีวิชาอาคมป้องกันตัวและมีประสบการณ์น้อยก็เลยต้องกลายเป็นเหยื่อให้กับมันช่วงเวลาเลวร้ายผ่านไปเกือบเดือนก็ยังไม่เคยมีใครพบร่องรอยของไอ้ลายผาดกรนั่นแม้แต่คนเดียวหรืออาจจะเกิดจากความฉลาดของมันที่สามารถรับรู้ได้ว่าพรานที่เข้าไปในป่าย่อมไม่ใช่พรานธรรมดาทั่วๆไปทำให้มันเองก็ต้องระมัดระวังตัวเช่นเดียวกันที่อาจจะต้องกลายเป็นผู้ถูกล่าเสียเองเวลาร่วมเดือนที่ผ่านมามันคงจะหิวกระหายที่อยากจะกินเนื้อหนังของคนอย่างที่สุดทุกครั้งที่เข้าป่าพรานสุขแกก็ไม่ได้นึกหวาดกลัวไอ้ลายนั่นแม้แต่อย่างใดด้วยความที่แกมีดีติดตัวที่ไม่ได้โอ้อวดให้ใครได้รับรู้ไม่ว่าจะเป็นฝีมือการใช้อาวุธและวิชาอาคมที่ถือได้ว่าเป็นพรานที่มีอาคมเข้มขลังมากคนหนึ่งแม้จะไม่เคยพบเจอกับเสือสมิงตัวเป็นๆมาก่อนแต่เชื่อว่าแกสามารถที่จะกำลาบและฆ่ามันได้อย่างไม่ยากเย็นนักแกก็ยังคงเข้าป่าหาเลี้ยงชีพตัวเองอยู่แบบนั้นเรื่อยมาส่วนพรานที่พากันเข้าป่าก็ล้วนแต่เป็นพรานที่มีวิชาอาคมเข้มขลังไม่ต่างกันค่ำคืนนั้นที่ต่างก็พากันเข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่ารุ่งเช้าก็พากันแล่เอาเนื้อหนังของสัตว์ป่าตามที่ต้องการหรือไม่ก็หามเอาออกมาทั้งตัวกลับเข้าหมู่บ้านพรานสุขเองแกตัวคนเดียวจึงไม่ค่อยชอบล่าสัตว์ใหญ่ๆมากนักจึงได้เพียงแค่กระต่ายป่าตัวอ้วนๆ 2-3 ตัวก็พอแล้วสำหรับการประทังชีวิตไปวันๆระหว่างที่พรานคนอื่นๆกลับเข้าหมู่บ้านหมดแล้วแต่ก็ยังมีพราน2คนที่หายตัวไปตั้งแต่สายไปจนบ่ายก็ไม่มีวี่แววว่าจะย้อนกลับมาที่หมู่บ้านแม้ครอบครัวจะเป็นห่วงแต่ก็ยังเชื่อว่าพรานทั้งสองอาจจะไม่ได้สัตว์ป่าตามที่ตัวเองต้องการก็เลยต้องค้างคืนอยู่ในป่าอีกหนึ่งคืนแต่จนแล้วจนรอดวันรุ่งขึ้นผ่านไปอีกหนึ่งวันพรานทั้งสองก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะออกมาจากป่าชาวบ้านต่างก็รู้ว่าทั้งสองนั้นไม่เคยเข้าป่าดักยิงสัตว์ป่าร่วมกันมาก่อนเป็นไปไม่ได้ที่จู่ๆจะหายตัวไปพร้อมๆกันทั้งสองคน ยิ่งพรานทั้งสองนั้นต่างก็มีวิชาอาคมและเก่งกล้าประสบการณ์สูงด้วยกันทั้งคู่ จนล่วงเข้าวันที่3ก็มีพรานเข้าไปหาล่าสัตว์ป่าเหมือนเช่นปกติซึ่งก็รวมทั้งพรานสุขด้วยที่เนื้อกระต่ายของแกเพียงพอสำหรับกินแค่ 2-3 วันเท่านั้นระหว่างที่พากันเดินเท้าเข้าไปในป่าทางฝั่งของพรานสุขแกได้เจอกับพรานที่หายตัวไปเมื่อ3 วันก่อนซึ่งกลับออกมาจากป่าเพียงคนเดียวแถมตามร่างกายนั้นยังมีรอยคราบเลือดอยู่ตามเสื้อผ้าหลายจุดแม้จะเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันแต่ก็ไม่ได้สนิทสนมอะไรกันมากนักทั้งพรานสุขและพรานผู้นั้นต่างก็พยักหน้าให้กันและกันพอเป็นพิธีแล้วก็เดินผ่านกันไป ไม่ได้ถามไถ่อะไรว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ที่พรานสุขแกสงสัยก็คือไม่เห็นว่าพรานผู้นั้นจะหิ้วหรือหามเอาสัตว์ป่าออกมาด้วยแต่ตามร่างกายกลับเปรอะเปื้อนไปด้วยเลือดแกเก็บความสงสัยเอาไว้ในใจแล้วก็เดินเข้าไปในป่าเพื่อหาที่นั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าตามที่ตัวเองต้องการจนเมื่อวันรุ่งขึ้นหลังจากที่แกได้กระต่ายป่าตัวอ้วนๆมา2ตัวตามที่ต้องการแล้วก็กลับเข้าหมู่บ้านถึงได้มีชาวบ้านบางคนบอกว่าพรานที่หายตัวไปนั้นถูกฆ่าตายอยู่ในป่าซึ่งกำลังจะมีชาวบ้านไปช่วยกันหามเอาออกมาจากป่าพอดีจากสภาพศพของพรานที่ตายไม่ต้องบอกก็รู้ว่ามันเป็นฝีมือของเสือก็คงไม่พ้นฝีมือของเสือ10 ศพเป็นแน่แท้แต่เมื่อ3 วันก่อนมีพรานเข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าอยู่หลายคนแต่ก็ไม่มีใครพบร่องรอยว่าจะมีเสือแต่อย่างใดพรานสุขแกมีความสงสัยอะไรอยู่ในใจอยู่แล้วเรื่องที่แกเดินสวนทางกับพรานที่ออกมาจากป่าเมื่อวานนี้พรานที่ทุกคนในหมู่บ้านต่างก็นับถือว่าเป็นพรานผู้อาวุโสมากที่สุดในหมู่พรานที่ยังใช้ชีวิตในการล่าสัตว์ได้ไม่รวมพรานผู้เฒ่าที่หมดไฟในการล่าสัตว์ไปแล้วที่ยังมีชีวิตอยู่ในหมู่บ้าน ในช่วง2 ปีหลังๆแกทำตัวแปลกๆไปจากเดิมจนผิดสังเกตแต่คนในหมู่บ้านเดียวกันก็ไม่มีใครสังเกตเรื่องนี้จนมาเกิดเรื่องราวต่างๆที่มีพรานและชาวบ้านถูกฆ่าตายและพรานสุขจับความผิดสังเกตของพรานเหลือได้ส่วนตัวของพรานเหลือแกไม่ค่อยสุงสิงกับใครในช่วงหลังๆตั้งแต่เมียของแกถูกเสือฆ่าตายไปเมื่อปีก่อนตอนที่เข้าไปหาของป่าและตัวแกเองก็ไม่มีลูกก็เลยอยู่ตัวคนเดียวเรื่อยมาพรานรายล่าสุดที่ตกเป็นเหยื่อให้กับเสือเมื่อชาวบ้านนำศพออกมาพรานเหลือแกก็ไม่ได้ไปดูอาจจะรู้ตัวแล้วด้วยว่ามีคนสงสัยในตัวแกแล้วซึ่งก็คือพรานสุขที่สวนทางกับแกเมื่อวานหลังออกจากป่ามาแค่เพียงวันเดียววันรุ่งขึ้นพรานเหลือแกก็หายเข้าไปในป่าอีกครั้งแล้วก็ไม่พลาดที่พรานสุขแกจะแอบลอบตามเข้าไปในป่าด้วยเพราะรู้สึกว่าพรานเหลือแกทำตัวแปลกๆผิดสังเกตต้องมีอะไรเกี่ยวข้องกับพรานที่ถูกเสือฆ่าตายนั่นเป็นแน่เมื่อแกเดินตามพรานเหลือเข้าไปในป่าลึกจู่ๆร่างของพรานเหลือก็หลบหลีกสายตาของพรานสุขไปได้พรานสุขแกรีบเดินหาร่องรอยของพรานเหลือไปทั่วปากกระพำบนคาถาอาคมป้องกันภัยอันตรายไปด้วยพร้อมกับปลุกเครื่องรางของขลังที่พกติดตัวมาด้วยทุกชิ้นกระสุนปืนในลำกล้องแกก็ได้ปลุกเสกคาถาอาคมกำกับเอาไว้แล้วเพราะรู้ว่าครั้งนี้อาจจะมีอันตรายรออยู่หรือไม่ก็อาจจะเผชิญหน้ากับบางสิ่งบางอย่างที่คาดไม่ถึงซึ่งแกก็ได้คิดเอาไว้ในใจอยู่แล้วช่วงเวลาไม่ถึง10 นาทีที่พรานสุขแกยังหาร่องรอยของพรานเหลือไม่เจอจู่ๆพรานเหลือแกก็โผล่พรวดพลาดมาทางด้านหลังแต่เสียงฝีเท้าของพรานเหลือทำให้พรานสุขรู้สึกตัวและหันหลังกลับมามองถึงได้รู้ว่าผู้ที่โผล่มาทางด้านหลังนั้นคือพรานเหลือ แม้จะคุ้นเคยว่าเป็นคนหมู่บ้านเดียวกันแต่บัดนี้ต่างคนต่างก็มีจุดมุ่งหมายที่ต่างกันเสียแล้วพรานสุขแกต้องการจะพิสูจน์ให้รู้แน่ชัดว่าพรานเหลือแกเป็นอะไรกันแน่ส่วนพรานเหลือก็คิดที่จะจัดการกับพรานสุขเพราะพรานสุขอาจจะรู้ความลับของตนไปแล้วก็ได้ทั้งสองยืนจ้องหน้ากันอยู่ครู่เดียวก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรกันมากนักปืนในมือของพรานสุขพร้อมที่จะระเบิดกระสุนพุ่งเข้าไปที่กลางแสกหน้าของพรานเหลือแต่ไวเท่าความคิดร่างของพรานเหลือก็ก้มลงคานสี่เท้าพุ่งกระโจนเข้าใส่พรานสุขอย่างรวดเร็วเสียก่อนกระสุนของพรานสุขยังช้ากว่าพรานเหลือมากกว่าจะลั่นไกระเบิดกระสุนออกไปเสียงดังสนั่นก็ถูกกรงเล็บล่างของเสือสมิงของพรานเหลือตบกระเด็นออกไปแล้วกระสุนปืนไม่รู้ว่าพุ่งไปทิศทางไหนช่วงชุลมุนไม่มีเวลาที่จะยัดกระสุนใส่เข้าไปใหม่เพราะว่าร่างเสือสมิงของพรานเหลือได้พุ่งกระโจนเข้าขย่ำร่างของพรานสุขอย่างไม่ทันได้ตั้งตัวแต่สุดท้ายทั้งกรงเล็บและคมเขี้ยวของเสือสมิงกลับไม่สามารถที่จะทำอะไรร่างของพรานสุขได้ทั้งสองต่างก็รู้กันและกันอยู่แล้วว่าต่างคนต่างก็มีวิชาอาคมที่เข้มขลังเช่นกันแต่อาคมของพรานเหลือนั้นจะออกไปทางเดรัจฉานวิชาซะมากกว่าถึงได้ทำให้กลายเป็นเสือสมิงและฆ่าคนในหมู่บ้านเดียวกันตายไปถึง11คนแล้วมันก็หมายจะฆ่าพรานสุขเป็นรายที่12แต่ทว่ามันคงไม่ง่ายเหมือนกับเหยื่อทุกรายที่ผ่านมาเมื่อรู้ว่าคมเขี้ยวและกรงเล็บของไอ้ลายเสือสมิงไม่สามารถที่จะทำอะไรตนเองได้จึงต้องป้องกันตัวและหาจังหวะที่จะชักเอามีดอาคมที่พกเอาไว้ที่เอวออกมาให้ได้จึงจะสามารถจัดการกับร่างเสือสมิงของพรานเหลือได้แต่ดูเหมือนว่าพละกำลังของเสือสมิงจะเหนือกว่าพรานสุขอยู่มากแม้ว่าร่างจริงของมันจะเป็นคนก็ตามแต่โดยความที่พรานสุขเองก็เป็นคนที่มีวิชาอาคมอยู่หลากหลายที่จะสามารถต่อกรกับเสือสมิงได้และก็คืออาคมกำลังช้างสารซึ่งแต่ไหนแต่ไรอาคมนี้ไม่เคยมีโอกาสได้ใช้ขณะที่ป้องกันตัวไปด้วยปากกระพร่ำบ่นคาถาอาคมไปด้วยฉับพลันพรานสุขก็มีพละกำลังเพิ่มขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์จากที่ต้องอยู่ใต้กรงเล็บและคมเขี้ยวของเสือสมิงมาตลอดก็สามารถที่จะพลิกตัวปั้มล็อกคอฟัดกับมันได้อย่างไม่เสียเปรียบสามารถที่จะพลิกร่างของตนเองขึ้นมาอยู่บนร่างของเสือสมิงได้อย่างง่ายดายมือซ้ายค้ำบีบเข้าไปที่ลำคอของมันโดยที่ใช้เข่ากดทับเข้าไปที่ท้องของมันสุดแรง อุ้งเท้าหน้าหลังของมันดิ้นพล่านตวัดกวัดแกว่งเพื่อจะหนีเอาตัวรอดเพราะมันคงจะรู้ตัวแล้วว่าจะเสียท่าให้กับพรานสุขเป็นแน่แล้วมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆพรานสุขได้โอกาสชักเอามีดอาคมออกมาจากเอวกระหน่ำแทงเข้าไปที่ซอกคอและหน้าอกของมันอย่างไม่ยั้งมือเสียงร้องคำรามรั่นด้วยความเจ็บปวดดังระงมไปทั่วทั้งผืนป่าเลือดแดงฉานสดๆพุ่งทะลักออกจากบาดแผลเปื้อนเต็มร่างทั้งร่างของเสือสมิงและร่างของพรานสุขบาดแผลที่ถูกกระหน่ำแทงเข้าไปอย่างไม่ยั้งมือหลายสิบแผลจนสุดท้ายมันก็นิ่งเงียบขาดใจตายคามือของพรานสุขทั้งที่ดวงตาของมันยังจ้องมองพรานสุขเขม็งอยู่แบบนั้น ร่างของพรานสุขนั้นเปื้อนไปด้วยเลือดที่แดงฉาน แกชักเอามีดอาคมเสียบเก็บไว้ที่เอวก่อนจะเดินไปเก็บเอาย่ามและปืนเดินดิ่งออกจากป่าบริเวณนั้นทันทีโดยไม่สนใจกับร่างที่ไร้ลมหายใจอยู่เบื้องหลังแกกลับออกมาจากป่าถึงหมู่บ้านเอาก็ช่วงบ่ายเพราะเป้าหมายที่แกเข้าไปในป่าในครั้งนี้ไม่ได้ตั้งใจที่จะเข้าไปล่าสัตว์แต่อย่างใดเมื่อเข้ามาในหมู่บ้านก็มีชาวบ้านหลายคนพากันมองมาที่แกตาไม่กระพริบก็โดยว่าที่ร่างของแกนั้นแดงฉานไปด้วยเลือดสดๆและเสื้อผ้าขาดวิ่นจากกรงเล็บของเสือสมิงชาวบ้านไม่ได้รู้ต้นสายปลายเหตุว่าเกิดอะไรขึ้นแต่พากันเกิดความสงสัยว่าพรานสุขแกไปทำอะไรมาแต่เมื่อเห็นเลือดแดงฉานก็พากันหวาดกลัวพรานสุขกันหมดจนแกเดินหายลับไปถึงเรือนของตนเองโดยไม่มีใครกล้าถามแม้แต่คนเดียวแต่ก็ยังมีชาวบ้านจับกลุ่มพูดคุยสนทนากันไม่หยุดปากพรานส่วนใหญ่ที่มีวิชาอาคมรวมทั้งพรานผู้เฒ่าในหมู่บ้านทุกคนล้วนแต่สงสัยในตัวของพรานสุขและต่างก็คิดกันว่าพรานสุขแกเป็นเสือสมิงหรือเปล่าหลังจากที่ฆ่าคนตายไปถึง11ศพแต่ก็ยังหาร่องรอยของมันไม่พบก็ได้แต่สงสัยเพราะยังทำอะไรไม่ได้คืนนั้นทั้งคืนพรานสุขแกหลับสนิทโดยไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น รุ่งเช้าตื่นมาก็ทำกิจธุระของตนเองเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนช่วงบ่ายหลังจากที่มีพรานที่เข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่ากลับออกมาชาวบ้านถึงได้รู้ว่าพรานเหลือที่เข้าป่าไปวันเดียวกับพรานสุขนั้นได้ตายไปแล้วแต่การตายของพรานเหลือนั้นสร้างความตกใจให้กับพรานที่เข้าไปพบเจอเป็นอย่างมากก็คือร่างของพรานเหลือนั้นครึ่งบนยังเป็นคนอยู่แต่ครึ่งล่างนั้นกลับเป็นเสือลายพาดกรก็เลยเข้าใจกันว่าพรานเหลือนี่เองก็คือผู้ที่เป็นเสือสมิงถึงว่าหาตัวและร่องรอยของมันไม่เคยพบเจอเลยแม้แต่ครั้งเดียวเมื่อชาวบ้านรู้ข่าวก็รีบพากันเข้าป่าไปดูร่างของพรานเหลือให้เห็นกับตาเมื่อเห็นหลักฐานชัดเจนขนาดนั้นแล้วจึงได้พากันจัดการเผาร่างของพรานเหลือเสียสิ้นจนเหลือแต่เถ้ากระดูกทุกคนต่างก็พากันสาแก่ใจที่พรานเหลือถูกฆ่าตายเสียได้และพากันนึกถึงพรานสุขที่เห็นแกกลับออกไปจากป่าด้วยเลือดที่แดงฉานทั้งล่างถึงได้รู้ว่าพรานสุขนี่เองที่จัดการฆ่าเสือสมิงพรานเหลือจนตายได้ จนภายหลังจากที่ชาวบ้านพากันสงสัยก็พากันยิ้มแย้มทักทายทั้งที่ก่อนหน้านั้นไม่ค่อยสุงสิงกันมากนักแต่พรานสุขแกก็ยังทำตัวปกติเหมือนที่ผ่านมาคือไม่ค่อยพูดจาเสวนากับใครมากนักซึ่งชาวบ้านก็ล้วนแต่รู้นิสัยของแกเป็นอย่างดีแกก็ยังเข้าป่าล่าสัตว์หากินเลี้ยงชีพต่อไปอยู่ในผืนป่านั่นเองจนแก่เฒ่า ถ้าไม่มีเรื่องราวหลายๆเกี่ยวกับเสือสมิงชาวบ้านก็คงไม่มีใครเดือดร้อนเมื่อพรานเหลือตายไปก็คงจะไม่มีใคร ที่มีเดรัจฉานวิชาเหมือนกับแกอีก เพราะว่าพรานรุ่นหลังๆจากนั้นก็ไม่ค่อยสืบทอดวิชาอาคมให้กับลูกหลานของตนเองกันแล้ว จนพรานรุ่นหลังๆจะมีเพียงแค่ฝีมือและประสบการณ์ไหวพริบปฏิภาณเท่านั้น ที่จะสามารถเอาตัวรอดในผืนป่านั้นได้ แต่ผืนป่าที่ยังหากินกันอยู่ ก็ยังถูกเรียกขานกันว่าผืนป่านรกเสือสมิง10 ศพมาจนถึงปัจจุบัน